นั่นสุดแหละ เฮ้ย อะไรอีกวะ เฮ้ย โจรเนี่ยมาแย่งของน้องไปนะ เข้าเร็ว เข้าเร็ว
รู้ไหม ฮะ
ฮะ
รู้ยังไง ฮะ
ไล่ไล่แล้วกลับมานะ เยอะคุยเยอะ เยอะ เยอะ ใครอะ โจรเนี่ยไปไหนเราไม่รู้นะสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับก็วันนี้พบกับผมช่องจินดา Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็ได้มากับน้องมอสสองคนนะครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้จะมาดูพี่ชายน้องมอสนะครับก็จะเอา กับข้าวมาให้นะครับนี่ ก็กับข้าวนี้ก็จะมีผัดแตงใส่ปลากระป๋องนะครับซึ่ง แตงเนี่ยเราเอามาจากไร่นะครับแล้วก็จะมีลาบขนุนนะครับ ก็ข้าวเนี่ยผมได้ห่อมาสองสองกล่องนะครับก็จะมี เผื่อแม่ด้วยนะครับแล้วก็เผื่อพี่ชายน้องมอสด้วยนะครับ ก็รอบที่แล้วที่ผมมาเนี่ย ผม มาตามหาพ่อนะแต่ว่า ผมไม่เจอพ่อนะก็เหมือนพ่อเขากำลังทำพิธีอยู่นะแต่ว่าแบบได้ยินเสียงพวกเราก็รีบหนีเดินออกจากป่าเลยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ได้เอาคู่เอาข้าวมาให้พี่ชายน้องมอสกับ แม่เขาด้วยนะครับก็เดี๋ยว เรามาก็ช่วงเย็นแล้วนะแล้วก็ผมลืมบอกไปนะมีรองเท้าด้วยนะ รองเท้าก็ไม่ชูของไผ่เดี๋ยวก็ เออ รองเท้าเนี่ยคือน้องผมไม่ได้ใส่นะผมก็เลยเอามาให้พี่ชายเขาใส่ก่อนนะ ถ้าผมว่างผมก็จะลงไปซื้อรองเท้าให้น้องนะก็จะมีผ้าห่มด้วยก็จะอยู่ในกระเป๋าผมเลย โอเค ผ้าห่มสองผืนนะครับแล้วก็เก็บกับข้าวมาให้แล้วก็มีรองเท้าด้วยนะครับส่วนรองเท้าแม่เนี่ยผมยังไม่ทราบไซส์นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องอ่าลองไปให้อ่า รองเท้าที่ผมจะให้น้องมอสพี่ชายน้องมอสเนี่ยเอาไปให้แม่เขาใส่ดูนะ อ่าจะได้รู้ว่าถ้าใส่ถูกผมก็จะเอามาให้อ่าแม่น้องมอสอีกนะครับ ก็โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม ไป ก็ เรามาในช่วงห้าโมงเย็นนะครับไม่มืดมาก เย็นๆอาจจะเจอพี่ชายน้องมันครับเพราะว่าพี่ชายน้องมันเนี่ยชอบออกมาจำหอยตอนเย็นนะครับ ก็คือเอา จำหอยเนี่ยเอาไปกินแล้วให้แม่เขากินด้วยนะ พี่น้องมอสเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูมากๆเลยนะครับ พอจะกินอะไรเนี่ยเขาจะนึกถึงแม่เขาตลอดพอผมจะให้ของเนี่ยเขาจะดูดูเสร็จแล้วก็เขาจะให้แม่เขาอะเขาจะไม่กินก่อนนะ ขอเอ่อพี่ๆลองสังเกตดูดีๆนะครับตอนผมเอาของให้เนี่ยคือจะดูดูแล้วก็จะเอาไปให้แม่กินเลยเขาจะไม่กินหน้าที่ตรงนั้นนะ โอ้น้ำนี่เต็มตลอดเลยนะดูดิ บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศช่วงเย็นก็ ดีมากเลยนะ ดีท้องฟ้า เด็กคนเลย <coughs> ก็วันนี้นะผมก็ได้พบมีดอาคมหนึ่งเล่มแล้วก็มีดธรรมดาหนึ่งเล่มนะ เอาไว้ป้องกันตัวนะครับเพราะว่า น้องเบนเนี่ยเขาเจอโจรมันด้วยนะ เฮ้ยขว นี่แหละ เจอโจรเนี่ยทำร้ายน้องนะ ก็น้องเบนบอกว่าน่าจะสองหรือสามคนนี่แหละ ก็เพื่อความปลอดภัยเลยนะเราก็เลยพบมีดมา มีดธรรมดาเล่มหนึ่งก็มีอาคมเล่มหนึ่ง นึกกูเย็นเววะ
โจ
กัว
โจ
ดีทองลูกเขาอุกุที่แล้วนะ หรือว่าพี่ชายเขาเนี่ย มาจับหอยไปเราก็ไม่รู้นะ แต่วันนี้เรามาในช่วงที่ห้าโมงเย็นนะ เผื่อก็น้องคนเนี้ยอาจจะยังไม่จับหอยไปกินก็ได้นะครับ ถ้าเกิดผมเจอลงวันเนี่ยผมจะไม่ให้น้องเนี่ยไปจับหอยในบึงนะผมจะเอาข้าวนี่แหละให้น้องเขากิน ก็เอาไปให้แม่นะ ก็วันนี้น่าจะให้น้องเขาเนี่ยงดหอยไปหนึ่งวันนะครับ <coughs> กินของดิบนี่ ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ แต่ว่าผมนะก็ได้สอนน้องเนี่ยย่างหอยไปแล้วนะครับ ก็ ผมก็ได้เอาพวกไฟแช็กมาให้น้องละ นี่เชื่อเด้อ นี่ไม่หนีเลย เดี๋ยวเขาอยู่ในเพลเขาอะ เดี๋ยวน้องมอนเนี่ยจะไปหาพ่อเขาด้วยนะเขาบอกเขาจะไปหาพ่อก่อน ถ้าเจอก็ดีเลยนะครับจะได้เอาของให้พ่อเขาด้วย จะไปหาตรงที่เราเจอ อ่าพ่อของน้องมอนเนี่ยทำพิธีอะ ใช่แค่อ๋อ ดูรอยทางเดินลากไปหมดเลยนะทุกคน เฮ้ย อ๋อ <laughs> ยิ้มใหญ่เลยน้องมอน เห็นผมตกใจยิ้มใหญ่เลย <laughs> ขวัญอ่อนนะ โยนแน่ โอ้ทูบเทียนหมดเลย อืมมีทูบหนึ่งดอก ก็มีเทียนนะที่ผมมา น่าจะทำพิธีเสร็จแล้วนะเนี่ย ดิ ก็มีเทียนหยดตามหินเนี่ยเนี่ย อยู่มือบาเลียคุยไม่ต้องเข้าไปนะ รอพี่ตรงนั้นแหละเอาคุณรู้วะ เกลีไม่ต้องเข้ามา เดี๋ยวผมแค่จะเข้ามาดูส่องดูนะไม่ได้จับไม่ได้แตะอะไร สักอย่างเลยนะแค่มาดูเฉยๆนะครับผม นี่นะเป็นพิธีที่พ่อเอาทำไว้ นี่นะ ไปโจ้หนูกลัวยินเพอ อ่า โจ้ น่าจะไม่อยู่ อ่า ลิผมลิละ กินน้ำเปล่าเยอะเลยอ่ะไม่กินอ่ะ อย่า ชอง ชองเอาเอียชอง หลอกน้องเล่นนะ หนูใจเขียวว่า ชองพลือชองอี ยื้ออ่ะเพื่อนๆเดินนะเพอโอ้ยใส่ขึ้นลูกใส่ขึ้นนะเนาะใส่ขึ้น ผมบอกให้มองดีๆนะเผื่อเจอพ่ออยู่ในต้นไม้นะ ใส่ขึ้นไปว่าต้นไม้นะนี่ รอบรอบก่อนนู้นที่ผมมา เจอของเข้าตัวพ่อน้องมอนเนี่ยเนี่ยปีนอยู่บนต้นไม้เนี่ยนะครับ แล้วก็ รีบไล่เรากลับเลยนะ
你乱了吗？
เฮ้ยดีก็เลยดันเนี่ยเยอะวะ ลูกก็เลย เออเออไปดีดี น้องมอสจะชวนพาไปชวนผมไปดูฝั่งนู้นนะ น้องจีสามแล้วมา ฮะ เออ
你朋友一去吗？
เออบอกมาแล้ว
你说
เราคือ什么呢？ nó đúng rồi.
然后就打了。
เออไม่ได้มาตัวชอบ แต่นันลีนั่นนันรู้ตายอ่ะ เลยดิ เคยอยู่ก็ให้อ่ะ น้ำมันเคยอยู่เลยอ่ะ เก๊เก๊บุรีเก๊มานี่มา มานี่ก่อน ใกล้ๆนี่ กลัว น่าเออ
ไปคืน
น่าพลือน่าจุย เดี๋ยวชีน่าอันน่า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 อีเขาอ่ะน่าน่าอีป๊าป๊าอ่ะ
那公司，
ถ้าลองคุยอะ
嗯嗯，我搞去，
ต้องคอยพลือนะ
我去那个，
อืมเพื่อนซีเดอร์คนเนี่ย
哪一个？
อยู่ไหนอีนะ
没了，没了，
ฮะ
那是一呢？
อยู่อีนะ
哎，
จะเลือกก่อนที
没，
เนี่ยอยู่อี
没一，那一呢？那个，
น่ะเออ
嗯，
ไม่ได้ไหน
没没没，
น้อง
没得过来。
น้องคุยดูเห็นนะเมื่อกี้วันเด็กเลย เด็กรู้ ฮะ
嗯。
แล้วกูจะเนเวะ
哟。
ลีน่าอยู่เลย ลีน่าอยู่ น่าอยู่เจ๊ อืมลงไม้ไผ่อยู่นู่น นั่นแหละ ดิ
มันก็เยอะเขา
เดี๋ยวลูกลูกลูก
มันเยอะหรอ
เดี๋ยวอีน่ะ น้ำมันกันนะ เอ๊ะผมเลย
เยอะ
เราเคยอยู่เลย
เยอะ
ฮะ เดี๋ยวเกี่ยวกับใจมา เอ้ยอันนั้นไม่ได้เวียเมียลูลูลูเมีย
เยอะ
เมีย
เนี่ยเนี่ย
แกกูก็เรียกแกกูลองเรียก
เยอะ
น้องนี่คือระแวงไปหมดแล้ว กินเร็วกินเร็วอ่ะมานี่มา ขวเรียกพี่พี่มานี่เรียกกินเร็ว
เยอะ
กินลองเรียก อยู่หนาวมาเนเวซัวเข้าไปวะผมใช้น้องมาให้น้อง
เยอะ
พี่ชายใส่
ซื้อให้เบอร์เยอะ
ตัวอยู่วะ
เยอะ
เออ
那是有
เบื่อ
เบอร์มันมั้ง
เบื่อละให้อยู่
ปีนั่นเจ๊
ปีเจ็ดเล็กไป เล็กไปปีแล้วนะ
อืม
เยอะ
นมูนั้นนมูนั้นจะสู้ประมาณอยู่อ่ะไปอยู่
อืม
นมูนะ
มูนะข้องนะปีก็
ปีได้เนี่ยแหละนะ
อืม
น้องบอกว่า เออเท้าแม่เนี่ยเล็กก็เล็กก็เข้าอีกนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา มาประมาณเนี้ยรองเท้าเบอร์ไซส์ประมาณนี้เลย
啊，你好。
เออเออเบอร์เนี่ย แต่นี่มันเล็กไปนะ เดี๋ยววันหลังอ่ะผมจะเอารองเท้าใหม่มาให้ เดี๋ยวชิ้นน่องวะ
ยังไข่เชื้อไง
ชิ้นน่องวะชิ้นน่องรู้วะ
那一个是那安全。
นี่เลยฉันฉันนี่พี่กัน 哎呦，快点拿修哎那去，还能เก็บนี่有一个学呢，去学，呃，那去，嗯，มันใครช่วยไม่ได้เลยใช่ มันมีอาคมนะ โย
อ๋อ
โยแทงชีวิตทั้งกระเป๋าเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้ อันเนาะ จ้อง มีผ้าห่มสองผืนนะ
就是米玉就是。
เออ ผ้าห่มแล้วก็พวกมาม่ามาม่าปลากระป๋องมันอยู่ในกระเป๋าหมดเลยเดี๋ยวผมนั้นจะยกให้น้องไปทั้งลูกเลยนะเอากระเป๋าผมไปเลย ผมจะให้น้องไปเลยทั้งอันทั้งลูก
那那么都那不是个包。
เนี่ย บ่แม่เยซูกิแหละ น้องมันนี่ไปทั้งเราเลยอ่ะอายุนะ
แข่งเออเลย
สะพายไว้ทั้งหมดเลยอันนั้นเก็บมี มันทางช่วยในหมู
เออ
เออ เนอะเอออยู่นะน้ำลีพองคูลู่เหรอเมีย
อืม
อ๋ออันนั้นน้ำลีพองคูลู่ อืม ลีพองคูลู่นะบลีพองแหละอ่ะ
เออ
อายุนะมี
มีโอ้ยอะไรพ่อเลย
เออมีโอยะมีโอยะนะบลีพองคูแหละ นี่ผมให้เข้าไปแล้วนะผมบอกผมถามว่าอันนี้จะไปจำหอยใช่ไหมเขาบอกใช่จะไปจำหอยกิน ผมบอกว่าไม่ต้องไปจับกินแล้วนะเนี่ยคือข้าวเนี่ยผมเอามาให้ไม่ต้องไปกินหอยแล้ว เนี่ยเอามาเผื่อแม่เขาด้วยนะ ก็ช่วงเวลานี้น้องนี่จะออกมาจำหอยนะ
เออ
ใช่ <coughs> ไหมน้ำรีก็แหละ
ไม่เอา ท้ายนะ
น้ำไทยเพลงเหรอ
มีมามีโอ้ยอะ
อืม
ครูเราเบอร์พ่อเลย
อืมครูบอกพ้องอะไรไหมล่ะ ไม่ต้องจำหอยแล้วน้องบอก
อะไร
เออท้าย
ผมดูเหมือนคนปกติทั่วไปเลย
เนื้อโอ้ยใหญ่ดีเอออยู่นะนะก็
แต่ชีวิตดูน่าสงสารนะ เพราะน้องพี่ชายเนี่ยก็จะอยู่กับแม่
那是呀，有
จะไม่เอ่อจะไม่ได้อยู่กับพ่อเขานะ
当中的树，
แต่น้องมอสเนี่ยจะอยู่กับพ่อตั้งแต่แรก
树，
อุ้ยน้องใส่กระเป๋าให้ด้วย
有，然后，
น้องมอสนี่รักพี่ชายมากเลยนะ เออสู้ไปน่านะเออไปละ
这
ไม่ละไม่ละถูกต้องถูกต้อง
อยู่
看，
เออ
还不。
เอออยู่ฮะ
ลิซ่าในเวลากาวะเดี๋ยวผมจะให้น้องมอสเนี่ยส่งพี่ชายเขาคืนหนึ่งนะ
เออ
เออเอาคุณละค่ะเฮ้ยชิ้นอะไรเอาคู่คู่
ไก่
ฮะ
ลูกไก่
เออยังไม่รีชีอ่ะโย่ ขวา ดิชูคือเมเมยกูเลยขวแทงเบเจ้า
แกกูสั่งกู
เออท้ายขวาท้ายไป
อะไร
เออเออ
เออเออ
พี่ชายบอกกลับดีๆนะ ไปไปละ ก็เริ่มมืดแล้วนะเริ่มเย็นละ เฮ้ยขวาชนะสุดแหละ
มึง
เฮ้ย อะไรอีกวะ เฮ้ย ไป ใจอ่ะพ่อ โอ้ย ไปเลยนะมั้ง โอ้ สะดุดกิ่งไม้หลายรอบเหลือเกิน โอ้ย นี่นะผมสะดุดกิ่งไม้นะผมวิ่งมา ไม่ได้ดูข้างหน้าเลย เมื่อกี้มือโจรเนี่ย
Bye.
มาแย่งของน้องไปนะ
Bye.
เข้าเร็ว เข้าเร็ว
我说喂，嗨，
ฮะ
录下来，嗨。
ไล่ไล่แล้วกลับมานะ เยอะคุยเยอะ เยอะ เยอะ ใครอะ
ไป
โจรเนี่ยไปไหนเราไม่รู้นะ มันกินตะลุมบอล ไล่ฟันนะโห ดีนะผมผมมีมาสองเล่มนะเนี่ย น้องมอสผมมีมาเล่มหนึ่งด้วย ผมว่าละกลัวใจเกีย บอยเดินทางดีๆนะ ไม่ให้โดนทำร้ายนะ
那么是还好，可以没
ใครไม่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะรีบกลับละ โหไม่คิดจะเจอเนี่ย แค่ตั้งใจจะเอาของมาให้นะ แต่ดีนะที่เอามีดมาสองเล่ม ก็คือผมน่าจะฟันโดนตรงหลังเขาด้วยนะน่าจะบาดเจ็บอยู่ส่วนน้องมอสเนี่ยก็ฟันโดนไปหลายทีนะ เนอเนอ เนอรีเบอร์คีนาคุยเท่แหละ
Bơ
เลิกข้าวเนี่ย
ờ lấy thấy mà đó bơ nó lòng khai à.
โอ้ ในเท่เต๋อเท่แน่
Ừ.
โหโดนสองสามทีนะน้องมอสบอก ฟันโดนจางๆเลย โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องรีบกลับนะเพราะว่า เนี่ยใกล้จะมืดละพี่น้องมอสเนี่ย ก็ให้เรากลับตั้งแต่แรกนะแต่ว่าเราไปส่งพี่น้องมอสครึ่งทางนะ ก็ใคร ที่มารับชมผมเป็นคลิปแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนครับ